สวัสดี ฉันชื่อปลายฝน ฉันเป็นนักข่าวจากสำนักข่าว ซี เอ ที วี เอาจริงๆ ตอนนี้ก็เหมือนจะไม่ได้เป็นแล้ว เรียกได้ว่านี่เป็นโอกาสแก้ตัวซะมากกว่า นี่เป็นโปรเจกต์ตัดสินชะตาชีวิตการเป็นนักข่าวของฉัน หญิงสาวผู้มาพร้อมกับสายฝน แปด กันยายนเมื่อปีที่แล้ว กรุงเทพมหานคร ณ บริษัท ซี เอ ที วี ในห้องบก.นิตยสาร ซี เอ ที วี มีเสียงของหญิงสาววัยกลางคนกำลังบ่นว่าใครสักคนหนึ่งอยู่ในห้อง นี่ฉันจะทำยังไงกับเธอดีเนี่ย ปลายฝน เธอก็รู้ดีนี่ว่าวงการนี้เราต้องทำงานให้ไวและชัวร์ ครั้งแรกที่พลาดเพราะรถติดอันนี้พอเข้าใจ ครั้งที่สองเธอไปสัมภาษณ์ผิดคน ฉันก็พอเข้าใจได้เพราะว่าเป็นดาราฮ่องกง เธออาจจะไม่ค่อยรู้จัก แต่ว่าครั้งนี้เธอไปสาดน้ำใส่ประธานบริษัทระหว่างแถลงข่าวใหญ่ บก.เปิดคลิปจากโน้ตบุ๊กให้ปลายฝนดู เป็นวิดีโอตอนที่ปลายฝนเดินชนพนักงานที่กำลังจะเอาน้ำส้มมาเสิร์ฟ จนน้ำส้มหกใส่เสื้อประธานบริษัทชื่อดัง จากนั้นบก.ก็บ่นต่อไปว่า นี่ดีแค่ไหนแล้วที่ตากล้องของเรายังได้บันทึกภาพต่อ แล้วต่อไปนี้สื่อช่องอื่นๆก็จะมองเราเป็นตัวตลก ปลายฝนก้มหน้าก้มตารับฟังด้วยความจำใจ พร้อมกับแสดงอาการยิ้มแห้งให้บก.เห็น แล้วเธอก็ค่อยๆพูดออกมาว่า โธ่ บก.คะ ก็มันเป็นอุบัติเหตุ หนูไม่ได้ตั้งใจ แต่ยังไงเราก็ยังได้บันทึกภาพมาลงนิตยสารแล้วนะคะ ปลายฝนพูดไปด้วยความห่อเหี่ยวใจ บก.นั่งลงที่โต๊ะทำงาน พร้อมกับใช้มือสองข้างกุมขมับอยู่ เหมือนว่ากำลังคิดอะไรบางอย่าง ปลายฝนเองก็นั่งมองบก.รอลุ้นว่าจะหาทางออกกับเรื่องนี้ยังไง จู่ๆก็มีโทรศัพท์ดังขึ้นจากโต๊ะทำงาน เป็นสายของเลขาบก.บอกว่ามีสายจากทางบ้านต้องการจะพูดกับบก.ให้ได้ บก.รับสายและพูดขึ้นว่า สวัสดีค่ะ บก.นิตยสาร ซี เอ ที วี พูดสายอยู่ค่ะ เสียงปลายสายพูดอะไรกับบก.สักอย่าง แต่ท่าทีของบก.เหมือนจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ แล้วบก.ก็ตอบปลายสายไปว่า อ๋อ บริษัทเราไม่ได้สนใจจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ขออนุญาตวางสายนะคะ บก.วางสายไปเหมือนว่าไม่ได้สนใจอะไรกับคำพูดของคนที่อยู่ปลายสายเลย แต่เมื่อหันหน้าขึ้นมามองปลายฝน บก.ก็เหมือนจะคิดอะไรได้บางอย่าง แล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาติดต่อกลับไปที่เบอร์เมื่อครู่นี้ เมื่อปลายทางรับสาย บก.ก็พูดขึ้นว่า จากที่ไหนนะคะ เย็นของวันนั้นที่คอนโดของปลายฝน เธอกลับมาทิ้งตัวลงนอนบนโซฟาด้วยความเหนื่อยล้า น้ำของละอองฝนหยดลงที่หน้าต่างห้อง ความเหงากำลังครอบคลุมบรรยากาศในห้อง เสียงของปลายฝนพูดกระซิบขึ้นมาเบาๆ ต้องไปหัวหินจริงๆเหรอเนี่ย แต่เราไม่ชอบทะเลเอาซะเลย พอพูดเสร็จปลายฝนก็หลับไป โดยไม่ทันได้เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำเลย เช้ารุ่งขึ้นที่ท่ารถในหัวหิน ปลายฝนลงรถมาพร้อมกับกระเป๋าพลุงพลังเต็มไปหมด เธอพยายามจะหารถแท็กซี่ให้ไปส่งที่รีสอร์ทในเขตหาดเขาเตา แต่ก็ไม่มีแท็กซี่คันไหนว่างเลย ปลายฝนเลยลากกระเป๋าเข้าร้านอาหารข้างทาง แล้วสั่งผัดกระเพราทะเลกินรองท้อง เธอเอ่ยปากถามป้าเจ้าของร้านว่า หาดเขาเต่านั้นไปอีกไกลหรือเปล่า ป้าเจ้าของร้านก็ตอบปลายฝนไปว่า ไม่ไกลหรอกสิบกว่าโลเอง ระหว่างรออาหารมาเสิร์ฟ ปลายฝนก็หยิบโทรศัพท์มือถือเดินออกไปนอกร้าน เพื่อจะโทรรายงานบก.ว่าตัวเองมาถึงหัวหินแล้ว ปลายฝนโทรหาบก.แล้วพูดขึ้นว่า บก.คะ หนูมาถึงหัวหินแล้วนะคะ ต้องไปหาใครที่ไหนบ้างคะ บก.บอกกับปลายฝนว่ารายละเอียดของคนที่ต้องไปพบส่งไปในเมลส่วนตัวของปลายฝนแล้ว ปลายฝนที่กำลังจะเปิดเมลอ่านบนโทรศัพท์มือถือ แต่สัญญาณ สี่จี ของเธอดันอ่อนมาก ไม่สามารถโหลดไฟล์ได้ เธอพยายามเดินหนีออกจากจุดอับสัญญาณ แต่ในระหว่างนั้นเองดันมีมอเตอร์ไซค์วินคันหนึ่งขับมาเฉี่ยวโทรศัพท์มือถือของเธอ จนโทรศัพท์กระเด็นตกลงไปในท่อระบายน้ำ และโชคร้ายที่ท่อระบายน้ำดันมีน้ำขังอยู่จำนวนมาก ปลายฝนถึงกับอุทานออกมาว่า เชี่ย ขับรถประสาอะไรเนี่ย ตอนนี้ปลายฝนกระวนกระวายใจมากๆ เพราะทั้งเบอร์ติดต่อบก.เบอร์ติดต่อที่พัก ข้อมูลลูกค้าอยู่ในนั้นทั้งหมดเลย เธอพยายามก้มดูโทรศัพท์ของเธอในท่อน้ำ แต่น้ำในท่อก็เป็นสีดำ แถมโทรศัพท์มือถือของเธอดันจมลงไปลึก ลึกมากจนมองอะไรไม่เห็นแล้ว ปลายฝนถอดใจเดินกลับมาที่ร้านอาหารพร้อมความกังวลใจลึกๆ เธอพูดกับตัวเองไปว่า นึกแล้วเชียวว่าดวงเรามันไม่ถูกกับทะเลเลยจริงๆ แม้แต่กระเพราทะเลยังมีถั่วฝักยาวอีก ฮ่า เมื่อกินข้าวเสร็จเรียบร้อย ปลายฝนก็ถามป้าร้านข้าวไปว่า แถวนี้มีร้านอินเทอร์เน็ตหรือเปล่า ป้าก็ตอบไปว่าเดินไปอีกแค่ สามสี่ ซอย ก็จะมีร้านอยู่ตรงหัวมุม จากนั้นปลายฝนก็ลากกระเป๋าไปตามฟุตบาท เดินข้ามซอยไปตามที่ป้าบอก จนได้พบกับร้านอินเทอร์เน็ตร้านหนึ่ง แต่ภายในร้านนั้นเต็มไปด้วยเด็กติดเกมทั้งนั้น บรรยากาศในร้านเต็มไปด้วยความตรึงเครียด เพราะว่าเด็กในร้านกำลังแข่งขันเกมแนว โมบ้า กันอยู่ แถมยังไม่มีเครื่องว่างเลยสักเครื่อง เด็กจากนอกร้านก็แห่กันเข้ามาในร้าน เพื่อจะเชียร์ทีมที่ตัวเองชอบ และแล้วเด็กคนหนึ่งจากนอกร้านก็ได้วิ่งมาชนปลายฝนล้ม แล้วก็วิ่งหนีไปไม่ขอโทษเลยสักคำ ปลายฝนโมโหมากเลยพูดขึ้นมาว่า น้อยแน่ไอเด็กบ้า ไม่คิดจะขอโทษเลยหรือยังไง พอตั้งหลักลุกขึ้นมา ปลายฝนก็ยังคิดอะไรดีๆออกมาได้อย่างหนึ่ง เวลาแบบนี้ต้องหวังพึ่งตำรวจไทยซะแล้ว ปลายฝนเดินลากกระเป๋าไปที่ป้อมตำรวจใหญ่แถวนั้น ท่ามกลางแดดร้อนๆที่วันนี้ดันร้อนผิดปกติ บรรยากาศก็ดูจะอบอ้าว เมื่อมาถึงป้อมตำรวจ เธอหวังเพื่อจะขอยืมใช้มือถือหรือคอมพิวเตอร์ที่มีอินเทอร์เน็ต ปลายฝนยืนเคาะประตูอยู่นาน แต่ก็ยังไม่มีวี่แววของเจ้าหน้าที่ออกมาให้บริการเลย โหย อะไรเนี่ย นี่จะไม่มีใครออกมาเลยเหรอ เวลาผ่านไปสักครู่ คนขายลอตเตอรี่ประจำแถวนั้น ก็ได้เดินมาบอกปลายฝนว่า ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีใครอยู่หรอก ชุดแรกไปเคลียร์ถนนน่ะมีอุบัติเหตุใหญ่ ส่วนชุดที่สองออกไปดูแลนักท่องเที่ยวตามชายหาด เห็นว่าวันนี้จะมีฝนตกหนักพายุเข้า เมื่อฟังที่พูดเสร็จปลายฝนก็มองขึ้นไปบนฟ้า มองเมฆและพระอาทิตย์ เหงื่อที่หยดลงมาตามใบหน้าและซอกคอ ปลายฝนพูดขึ้นด้วยความเหนื่อยและหอบ แดดเปรี้ยงขนาดนี้นะ จะมีฝนตก เชื่อเขาเลย ยังไงก็ช่างเถอะ ตอนนี้ไปให้ถึงหาดเขาเต่าก่อนละกัน เมื่อคิดได้อย่างนั้น ปลายฝนก็เดินไปหาแท็กซี่อีกครั้ง จนได้พบกับแท็กซี่คันหนึ่งที่ว่างอยู่ สภาพรถดูเก่ามากๆ มองผิวเผินไม่คิดว่าจะวิ่งได้ด้วยซ้ำ คนขับเป็นลุงแก่ๆ อายุราวๆหกสิบกว่าๆได้ ปลายฝนพยายามมองข้ามรถแท็กซี่คันนี้ไป เพื่อจะหาคันอื่น แต่ไม่ทันแล้ว เพราะว่าลุงแกจอดเรียกปลายฝนอยู่ แม่หนูแม่หนู จะไปไหนเหรอ ลุงตะโกนเรียกปลายฝนจากในรถ ปลายฝนค่อยๆหันมามอง พร้อมกับยิ้มแห้งใส่ลุง แล้วก็ตอบลุงด้วยเสียงเบาๆไปว่า อืม ไปหาดเขาเต่าค่ะลุง ในที่สุดปลายฝนก็ได้แท็กซี่สักที แต่ก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คิดเท่าไหร่นัก นอกจากสภาพภายนอกของรถจะดูเก่าแล้ว ภายในก็ไม่แพ้กัน เบาะขาด ทั่วรถเต็มไปด้วยยันต์และพระเครื่องที่ลุงบูชามาไว้ แอร์ก็เสียต้องเปิดกระจกตลอด แต่ถ้ามองในแง่ดีอย่างน้อยก็ได้สูดบรรยากาศของป่าข้างทาง ปลายฝนมองไปดูที่เลขไมล์ ลุงแกขับด้วยความเร็วแค่ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น ระหว่างอยู่บนรถปลายฝนก็หยิบไดอารี่เล่มใหม่ของเธอขึ้นมาเขียน หน้าปกของไดอารี่เล่มนี้มีรอยสลักว่า ปลายฝน เป็นไดอารี่ที่เธอสั่งทำขึ้นเองโดยเฉพาะ เพราะว่างานอดิเรกของเธอก็คือการเขียนไดอารี่ ปลายฝนเริ่มเขียนลงด้วยคำพูดที่ว่า สวัสดี ฉันชื่อปลายฝน เวลาผ่านไปสักพักหนึ่ง แท็กซี่ของปลายฝนก็ได้เดินทางมาถึงมหาวิทยาลัยเขตแถวแถวหาดเขาเต่าแล้ว แต่เรื่องที่ไม่น่าคาดฝันก็ได้เกิดขึ้น ยางหลังของรถแท็กซี่คันนี้ก็ได้ระเบิด จนรถเสียหลักเข้าข้างทางทันที หัวของปลายฝนโขกเข้าที่ขอบหน้าต่างรถอย่างจัง จนหัวโน โชคยังดีที่ไม่มีใครเป็นอะไร เพราะว่าลุงคนขับแกขับรถช้ามากๆ ปลายฝนลงจากรถมาแล้วตะโกนขึ้นฟ้าไปว่า วันนี้จะถึงไหมเนี่ย ลุงคนขับบอกกับปลายฝนไปว่า ยางสำรองก็ไม่มี ตอนนี้ต้องรออย่างเดียวคือรอช่างในเมืองมาเปลี่ยนยางให้ อาจจะต้องใช้เวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ลุงเลยเสนอให้ปลายฝนเดินต่อไปเรื่อยๆ เพราะอีก สามสี่ กิโลก็ถึงหาดเขาเต่าแล้ว เมื่อได้ยินแบบนั้น ปลายฝนก็ตัดสินใจจะเดินต่อไป เธอเข้าไปหยิบกระเป๋าเสื้อผ้าในรถออกมา แล้วกำลังจะหยิบกระเป๋าสตางค์ออกมาจากเสื้อคลุม เพื่อมาจ่ายค่าแท็กซี่ แต่ไม่ว่าจะล้วงด้านซ้ายหรือด้านขวา ก็หากระเป๋าสตางค์ไม่เจอเลย ปลายฝนหาจนทั่วตัวจนไปถึงกระเป๋าเสื้อผ้าก็ไม่มี แม้แต่ในรถแท็กซี่ที่อาจจะตกอยู่แถวเบาะก็ไม่พบเลย ปลายฝนพูดออกมาด้วยความกระวนกระวาย ซวยแล้ว หายไปไหนอะ ไม่อยู่ ไม่อยู่เลย พระเจ้า อย่ารังแกหนูอย่างนี้สิ หนูยังเด็กอยู่เลยนะ พอนึกถึงคำว่าเด็ก ปลายฝนก็นึกย้อนกลับไปในตอนที่ตัวเองอยู่ในร้านอินเทอร์เน็ต เด็กที่วิ่งชนเธอล้มไปในตอนนั้น คือคนที่ล้วงกระเป๋าสตางค์ไปจากกระเป๋าเสื้อคลุมของเธอ โดยอาศัยช่วงชุลมุนในร้าน พอรู้ความจริงทั้งหมดแล้ว ปลายฝนก็ปรี๊ดแตกออกมาทันที ไอเด็กบ้าอย่าให้เจอนะได้เห็นดีกันแน่ ปลายฝนค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆลุงคนขับแล้วกำลังจะอธิบายทุกอย่างให้ลุงฟังว่าไม่มีเงินจ่ายค่ารถแต่ยังไม่ทันได้เริ่มพูดอะไรลุงคนขับก็พูดแทรกขึ้นมาว่า ไม่เป็นไรหรอกนะ ลุงเข้าใจ ลุงเองก็แก่มากแล้วคงไม่มีใครอยากจะมาใช้บริการรถลุงหรอกรถคันนี้มันก็อยู่กับลุงมานาน คิดไว้แล้วว่าสักวันมันก็ต้องไม่ไหว นี่ก็คงจะเป็นเที่ยวสุดท้ายของลุงแล้วล่ะ พอพูดจบรถแท็กซี่ของลุงก็เกิดอาการกระตุก สองถึงสาม ครั้งแล้วก็ดับลงลุงคนขับบอกกับปลายฝนว่าให้เดินไปอีกสักพักจะมีทางแยกไปซ้ายก็จะถึงหาดเขาเต่า ปลายฝนขอบคุณคุณลุงคนนั้นด้วยความเต็มใจ ก่อนจะเดินลากกระเป๋ามาตามถนน ตากทั้งแดดทั้งลมจนตาเริ่มลายปลายฝนมองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วยังเห็นว่าแดดยังแรงอยู่เลย ตัดมาอีกฝั่งหนึ่งที่หาดเขาเต่าอาแดงกำลังนำผ้าใบผืนหนึ่งเดินออกจากบ้านไป ย่าของเมฆก็ถามอาแดงไปด้วยความสงสัยว่า วันนี้ไม่ใช่วันหยุดทำไมถึงยังอยู่บ้าน อาแดงก็ตอบไปว่า วันนี้ผมลางานครับแม่ต้องรอเจอกับใครคนหนึ่ง พอพูดจบอาแดงก็เดินออกจากบ้านไปทันทีเขาเดินมาที่โขดหินที่ที่เจ้าผักบุ้งอาศัยอยู่เมื่ออาแดงมาถึงเจ้าผักบุ้งก็ออกมากระดิกหางหมอบลง มันดีใจมากที่อาแดงมาหา อาแดงลูบหัวเจ้าผักบุ้งแล้วพูดว่า เป็นไงบ้างบ้านหลังนี้พอจะอยู่ได้ไหม เดี๋ยวฉันจะคลุมผ้าใบให้แกสักหน่อยนะเห็นว่าช่วงนี้จะมีพายุฝนจะได้ไม่สาดเข้ามา อาแดงว่าอย่างนั้นแล้วก็เริ่มขึงเชือกและผ้าใบทันทีเวลาผ่านไปไม่นานนักก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาที่มือถือของอาแดงเป็นพ่อของเมฆที่โทรมาเพื่อจะบอกว่าปิดเทอมเล็กนี้เขาคงไม่ได้พาเมฆมาเล่นที่นี่เพราะว่าติดงานโปรเจกต์ใหญ่ก่อนจะวางสายพ่อของเมฆก็บอกกับอาแดงไปอีกว่าเมื่อวานเขาไปดูดวงให้อาแดงมาหมอดูบอกว่าเนื้อคู่ของอาแดงจะมาในเร็ววันหญิงสาวคนนั้นจะมาพร้อมกับฝนพอได้ฟังแบบนั้นอาแดงก็ขำเล็กขำน้อยขึ้นมาแล้วตอบกลับไปว่า พูดเป็นเล่นหนาพี่ที่นี่แดดจ้าจนหน้าผมจะไหม้อยู่แล้ว พอพูดไม่ทันจบพ่อของเมฆก็วางสายไปซะก่อน ตัดกลับมาทางด้านของปลายฝนที่กำลังเดินไปตามริมถนนเธอเดินผ่านทางแยกซ้ายที่จะต้องเลี้ยวเข้าไปหาดเขาเต่าโดยไม่รู้ตัวเพราะความเหนื่อยล้าจนไม่ทันได้สังเกตป้ายบอกทางที่เท้าของปลายฝนตอนนี้อักเสบมากเพราะเธอใส่รองเท้าส้นสูงเดินมาตลอดทางปลายฝนถอดส้นสูงออกแล้วเดินต่อไปเป็นระยะทางอีกเกือบสองกิโลความรู้สึกของปลายฝนตอนนี้เหมือนยิ่งเดินไปแต่ก็ยิ่งไกลขึ้นเธอพูดออกมากับตัวเองว่า พระเจ้าคะขาหนูจะเป็นตะคริวแล้วค่ะเมื่อไหร่จะถึงคะเนี่ย ไม่นานนักปลายฝนก็ได้เดินมาถึงร้านค้าร้านหนึ่งที่ขายเครื่องดื่มและขนมขบเคี้ยวพอได้เห็นอย่างนั้นปลายฝนก็ไม่รอช้าทิ้งกระเป๋าเสื้อผ้าไว้แถวแถวถังขยะแล้วเดินดุ่มๆเข้าไปที่ร้านทันทีแต่ก็ต้องหยุดชะงักเพราะนึกขึ้นมาได้ว่า ชิบหายแล้วลืมไปว่าไม่มีเงิน เจ้าของร้านเป็นป้าแก่ๆคนหนึ่งที่กำลังปลอกผลไม้อยู่หน้าร้านปลายฝนที่ทำหน้าเศร้าและกำลังจะเดินถอยหลังกลับไป ป้าเจ้าของร้านก็ได้เรียกปลายฝนให้หยุดก่อนแล้วพูดออกไปว่า ยายหนู เป็นนักท่องเที่ยวงั้นเหรอ ป้าเจ้าของร้านสังเกตเห็นกล้องฟิล์มที่ปลายฝนพกติดตัวมาด้วยปลายฝนปฏิเสธและบอกป้าไปว่าเธอเป็นนักข่าวจากนั้นป้าเจ้าของร้านก็พูดต่อไปว่า ช่วยถ่ายรูปให้ป้าได้ไหมตั้งแต่เปิดร้านมายี่สิบปี ยังไม่เคยมีรูปคู่กับร้านนี้เลย พอได้ยินแบบนั้นปลายฝนก็มองไปทั่วบริเวณร้านการออกแบบเป็นโครงสร้างเก่าๆลักษณะของร้านเป็นกึ่งไม้กึ่งปูนด้านหน้าเป็นร้านค้าส่วนด้านหลังเป็นที่อยู่อาศัยบนฝาผนังมีรูปป้าสมัยสาวๆถ่ายคู่กับชายหนุ่มอันเป็นที่รักหน้าร้านมีต้นมะขามต้นใหญ่คอยเป็นร่มเงาร้านค้าร้านนี้มีชื่อว่าเป็นสุขเสมอ ปลายฝนเลยเรียกป้าเจ้าของร้านมานั่งที่เก้าอี้หน้าร้านจัดองค์ประกอบอย่างสมส่วนแล้วถ่ายรูปป้าคู่กับร้านประมาณ เจ็ดถึงแปด รูป ยิ้มนะคะป้ารูปสุดท้ายแล้วหนึ่ง สอง สาม พอถ่ายรูปเสร็จสรรพป้าเจ้าของร้านก็ตอบแทนปลายฝนโดยเอาน้ำอัดลมให้ดื่มพอปลายฝนได้นั่งพักดื่มน้ำจนมีเรี่ยวแรงแล้วก็ตัดสินใจจะเดินทางต่อไป ปลายฝนถามป้าไปว่าหาดเขาเต่าต้องเดินทางไปอีกไกลหรือเปล่า ป้าเจ้าของร้านก็ตอบปลายฝนไปว่าไปทางนี้อีกประมาณสองกิโล แล้วทางเข้าจะอยู่ด้านขวา ปลายฝนมองตามนิ้วของป้าที่ชี้ไป มันก็คือทางที่ปลายฝนเพิ่งจะเดินเลยมานั่นเอง พอรู้แบบนี้แล้วปลายฝนก็งอแงทรุดลงทันที เธอพูดออกมาว่า นี่มันอะไรคะเนี่ย เพิ่งจะเดินเลยมาต้องกลับไปอีกแล้วเหรอ พอป้าเจ้าของร้านเห็นท่าทางของปลายฝน ก็ยิ้มหัวเราะชอบใจคิกคัก แล้วให้กำลังใจปลายฝนให้สู้ต่อไป จากนั้นปลายฝนก็ล่ำลาป้าพร้อมกับบอกว่า หากล้างฟิล์มเสร็จแล้วจะเอารูปมาฝาก ปลายฝนเดินมาที่ริมถนนเพื่อจะมาเอากระเป๋าเสื้อผ้าที่วางทิ้งไว้ แต่ก็ไม่พบกระเป๋าเสื้อผ้าของเธอหายไปพร้อมกับขยะในถังขยะ พอมองไปตามถนน เธอก็เห็นรถขยะคันหนึ่งเพิ่งจะวิ่งออกไปได้สัก สองถึงสามร้อย เมตร ปลายฝนไม่รอช้าวิ่งตามรถขยะคันนั้นไป พร้อมกับตะโกนเรียกอย่างสุดเสียง แต่เธอก็ไม่สามารถวิ่งตามไปได้ทัน ปลายฝนถอดใจแล้วเดินกลับมา เธอนั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่ริมถนน เพราะสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าเสื้อผ้ามีทั้งเสื้อผ้า เอกสารและบัตรนักข่าว ไดอารี่ปลายฝน ปลายฝนนั่งร้องไห้อยู่อย่างนั้น เฝ้าแต่โทษโชคชะตาที่ไม่เคยเข้าข้างเธอเลย บางทีพระเจ้าอาจจะทอดทิ้งเธอไปแล้วก็ได้ ทางด้านของอาแดง เขายังคงนั่งเล่นกับเจ้าผักบุ้งอยู่ที่โขดหิน เพื่อจะดูท้องฟ้าที่กำลังจะเปลี่ยนสีในยามเย็น จู่ๆก็มีโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามา เป็นเบอร์ของบก.นิตยสาร ซี เอ ที วี บก.โทรมาถามอาแดงว่า นี่บก.ที่รับเรื่องไปเมื่อวานนะคะ เกี่ยวกับแสงประหลาดสีฟ้า ตอนนี้มีคนของบริษัทไปถึงแล้วใช่ไหมคะ ยังไงก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับแสงสีฟ้า พูดให้เต็มที่เลยนะ นักข่าวคนนี้อาจจะซุ่มซ่ามไปบ้าง แต่ก็ตั้งใจทำงานดี ส่วนอาแดงที่ยืนถือสายแบบงงๆ ก็ตอบบอกอไปว่า ใช่ครับ ผมคือคนที่โทรไป ขอให้มาทำข่าว แต่ว่าวันนี้ยังไม่เห็นจะมีใครติดต่อเข้ามาเลยนะครับ บอกอที่ได้ยินแบบนั้น ก็รู้สึกหงุดหงิดกับปลายฝนมาก ที่เธออาจจะทำให้บอกองานเข้าอีกแล้ว บอกอบ่นกับตัวเองไปเรื่อยๆให้อาแดงฟัง เกี่ยวกับความซุ่มซ่ามของปลายฝน จนอาแดงพอจะจับใจความได้แล้วว่า นักข่าวที่ถูกส่งมาทำข่าว ชื่อว่าปลายฝน อาแดงเลยพูดชื่อขึ้นมาว่า ปลายฝนเหรอครับ เมื่ออาแดงพูดชื่อของปลายฝนขึ้น ฝนที่ไม่มีท่าทีว่าจะตกก็ตกลงมาทันที ฝนเทลงมาที่ตัวของอาแดงและเจ้าผักบุ้งจนครอบคลุมไปทั่วชายหาด อาแดงรู้สึกประหลาดใจกับสิ่งนี้มาก แล้วหันกลับมาข้างหลังมองไปที่ทิศทางของเมฆฝน เขาเห็นหญิงสาวคนหนึ่งเดินโดดเดี่ยวมาพร้อมกับสายฝนพวกนั้น เป็นปลายฝนเองที่เดินมาถึงหาดเขาเต่าเรียบร้อยแล้ว สวัสดี ฉันชื่อปลายฝน ฉันเป็นนักข่าวจากสำนักข่าว ซี เอ ที วี เอาจริงๆ ตอนนี้ก็เหมือนจะไม่ได้เป็นแล้ว เรียกได้ว่านี่เป็นโอกาสแก้ตัวซะมากกว่า นี่เป็นโปรเจกต์ตัดสินชะตาชีวิตการเป็นนักข่าวของฉัน บก.บอกกับฉันแค่ว่า นี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้าย ถ้าล้มเหลวก็คือจบ ฉันไม่รู้หรอกว่าหนทางข้างหน้ามันจะมีขวากหนามมากมายขนาดไหน ต่อให้มีแค่ฉัน ฉันตัวคนเดียวก็จะต้องฝ่ามันไป ต่อให้โลกนี้ไม่มีใครเลยก็ตามที่เชื่อใจ ต่อให้มีเพียงฉันที่โดดเดี่ยวก็จะต้องไปถึงให้จนได้ อุปสรรคเหรอ อย่าคิดขวางซะให้ยากเลย